สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านสู่ผู้สู่คนเนาะครับมื้อนี้ลุงยงอีสาน Channel จะมา ยามแงบพี่น้องว่านลุงยงใส่แงบไว้จะมายามแงบจะได้บ่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันพี่น้อง ลุงยงมาใส่แงบไว้เมื่อวานนี่ พี่น้องเอ้ยไม่แงบอยู่สี่หลังลุงยงเลยมาใส่ร่องเบิ่งใส่น้ำหนอง ใส่แงบน้ำหนองเนาะมื้อนี้ลองลองเบิ่ง โอ้ได้หยังเนาะ พี่น้อง ได้หยังเนาะเนาะโอ้ ใส่แงบ ถือปู ปูเขา ปูเขาอ่าอยู่ โอ้สามตัวสี่ตัวพี่น้อง ใส่แงบได้ปู เป็นแงบถือปูตัวพี่น้องว่าได้กบใส่แงบกบมันถือปูเอ้า ปูก็เอา ใส่ในอันกระสอบก่อน ยังใส่ในกระสอบก่อนพี่น้องเอ้ย แงบใส่ในกระสอบ ใส่แงบน้ำหนอง ยังใส่แงบน้ำหนอง โอ้ ใส่น้ำหนองเด้อ ท่านผู้ชม ใส่แงบซี่หลังแงบกบ จะได้บ่ได้ยังหันได้ปูแล้วบัดนี้สิได้หยังน้อนี่เนาะ โอ้อันนี้ก็บ่ได้ดอก บ่ได้พี่น้อง เงียยังอยู่ โอ้ ถือว่าโอ้ถือพี่น้องกบเต็มน้องดองๆเลยพี่น้องเอ้ย กบพี่น้อง กบ ยังกบเหรอพี่น้องได้กบ กบเข่าตัวหนึ่ง พี่น้อง กบเข่าตัวหนึ่งน้องโยงใส่ไว้เมื่อวานนี่ มีแง่เพื่อซี่หลัง ลองลองลองมาใส่น้ำหนองเบิ่ง หนองพี่น้องหนอง กบเข่าเอ่อ ตัวหนึ่งแล้ว ใส่แงบน้ำหนอง แงบว่าหลายแงบซี่หลัง น้องโยงว่าท่านได้ หามาเพิ่ม โยงจะไปหาใส่อยู่ทาง ไฮหน้าเด้อบาทนี่ คือว่าเพิ่นกำลังเกี่ยวเขาออกแล้วน้องโยงก็จะไปหาใส่ อยู่อั่น ทางหน้าพุ่นละเดี๋ยวนี้ เขาก็ท่านได้ เกี่ยวหลายปานใดน้องโยงก็เลยใส่น้ำหนองซะก่อน อันหนึ่งถือบ่เนาะหมานบ่เนาะ โอ้ ถือพี่น้องถือตัวหนึ่งโอ้ถือ พี่น้อง ถืออยู่เลย กบ ผมว่าหลายหลังเนาะ กบกับปู ย่งกับสิไปออม ใส่กันกับปูนี่แหละกบสองตัว พี่น้อง กบเอ่อ กบ กบสองตัว ไปปูหาหกตัว ยกก็จะจับไป อันนี้ถือปู พี่น้อง ทั้งปูทั้งกบเอ่ะ เอาซ้ำนี่สักก้อนเนาะพี่น้องเนาะอัน คลิปหน้าก็ติดตามคลิปของลุงยงไงเด้อพี่น้องลุงยงจะไป จะเห็นคลิปหยังแน่ดอกพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าก็ติดตามคลิป ของลุงยงไงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงยงแน่ คือถ่ายลุงยงก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยก้าวเข้าว่าสวัสดีครับ